บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ เป็นบทมีกำลังสูงมาก สามารถช่วยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ใครที่ประสบพบเจอปัญหาใดๆ ให้ลองสวดดู พระคาถานี้จะทำให้ผู้สวดเสมือนมีแก้วสารพัดนึก นึกหวังสิ่งใดก็สำเร็จทุกประการ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิ ทูระโต อะหังวันทามิ ธาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเช